ภายหลังจากที่พระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับได้สถาปนา กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรขึ้นนะครับเพียง2ปีหลังจากนั้น มีมิชชันนารีนะครับเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะ พึ่งพระบรมโพธิสมภารซึ่งมิชชันนารีท่านนี้คือคุณพ่อชาร์กกอนะครับซึ่งท่านนี้เนี่ย เคยทำงานอยู่ในช่วงสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา และภายหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาแตก นะท่านก็ได้เดินทางอพยพไปที่เขมรพร้อมกับกลุ่มคริสตชนกลุ่มหนึ่ง และเมื่อทราบว่า พระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยได้ตั้งราชธานีใหม่ขึ้นนะครับท่านจึงเดินทางกลับมา อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของ กลุ่มคริสตชนที่วัดซานตาครูซแห่งนี้ครับ สำหรับการตั้งชุมชนของวัดซานตาครูซแห่งนี้นะครับ เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 14 กันยายน คริสตศักราช 1769 ซึ่งสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงพระราชทานที่ดิน แปลงนี้นะครับให้แก่คุณพ่อชากอมิชชันนารีชาวฝรั่งเศส เพื่อนำกลุ่มคริสตชนมาอาศัยอยู่บริเวณแถบนี้ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการเกิดขึ้นของชื่อว่าซังตาครูสนะครับเนื่องจากว่าวันที่ 14 กันยายน เป็นวันฉลองเทิดทูนไม้กางเขน ดังนั้นเนี่ยนะครับคุณพ่อชากอจึงได้นำชื่อกางเขนศักดิ์สิทธิ์นี้มาตั้งเป็นชื่อวัดจนถึงปัจจุบัน ชุมชนของวัดได้เติบโตขึ้นนะครับได้มีการสร้างวัดหลังแรกขึ้นเป็น วัดไม้2ชั้นและวัสดุอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยก็ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมาตามประวัติที่ได้มีการบันทึกเอาไว้จนในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับในช่วงปลายสมัยกรุงธนบุรี มีการระบุเอาไว้ถึงจำนวนคริสตชนที่อาศัยอยู่ในเขตวัดซานตาครูซเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 1,370 คนด้วยกัน เราสามารถแบ่ง คนกลุ่มนี้ออกได้เป็น3กลุ่มย่อยๆคือ 1. กลุ่มชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณสยามเนี่ยมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ กลุ่มที่2คือกลุ่มชาวโปรตุเกสที่อพยพมาจากเขมรนะครับเพราะเนื่องจากว่าในเวลานั้นมีสงครามก็อพยพมาอาศัยอยู่ที่นี่และก็กลุ่มสุดท้ายคือชาวยวนและชาวจีนที่กลับใจมานับถือศาสนาคริสต์ในช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทสำคัญของชุมชนซานตาครูซซึ่งแน่นอนครับว่าในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยที่นี่เป็นศูนย์กลาง ของการบริหารงานของมิสซังสยามเนื่องจากว่าเป็นที่พักของพระสังฆราชนะครับได้มีการตั้งโรงพิมพ์แห่งแรกของสยามขึ้นเราเรียกว่าเป็นโรงพิมพ์ซานตาครูซ ได้มีหลักฐานว่า มีการตีพิมพ์หนังสือซึ่ง ตกทอดมาถึงเราในปัจจุบันเนี่ยนะครับบอกว่า ตีพิมพ์ณวัดซานตาครูซบางกอก ศักราชที่ไถ่ชาติมนุษย์ 1796 ปี นั่นหมายความว่าเป็นปีตรงกับสมัยรัชกาลที่ 1 ของกรุงรัตนโกสินทร์เพราะฉะนั้น บทบาทของวัดซานตาครูซนอกเหนือจากการอภิบาลคริสตชนแล้วเนี่ยนะครับ ยังเป็นสถานที่ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางอำนาจของการปกครองกลุ่มคริสตชนในบริเวณแถบนี้ ในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับวัดหลังปัจจุบันที่เราเห็นนี้สร้างขึ้นโดยคุณพ่อกูเลนโมดาครูสนะครับซึ่งขณะนั้นคุณพ่อเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ก็สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบยุโรปซึ่งมีความสวยงามเหมาะสมกับความเก่าแก่ของชุมชนแห่งนี้และจนถึงปัจจุบัน ชุมชนซานตาครูซมีบทบาทสำคัญในการทำรงรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมอาหารประเพณีดั้งเดิมของชาวโปรตุเกสซึ่งอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทยมาอย่างช้านาน และเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ทางความเชื่อและวัฒนธรรมของบรรพบุรุษ ของชุมชนแห่งนี้จนถึงกระทั่งปัจจุบันครับ และที่นี่นะครับจากวัดซานตาครูซมาสู่อาสนวิหารอัสสัมชัญซึ่งเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนผ่านของราชวงศ์จากราชอาณาจักรกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรมาสู่บางกอกหรือกรุงเทพมหานครในราชวงศ์จักรีนะครับซึ่งเป็นราชวงศ์ปัจจุบัน ภายหลังจากที่สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาสู่บางกอกนะครับมิชชันนารีฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้หาพื้นที่ในการที่จะตั้งศูนย์กลางทางอำนาจของมิสซังใหม่ และในท้ายที่สุดเนี่ยได้มีการเลือกพื้นที่ของวัดอัสสัมชัญซึ่งในอดีตเนี่ยเรียกว่าวัดสวนท่านและได้มีการย้ายสำนักพระสังฆราช มาอยู่ในบริเวณแถบนี้ และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของ มิสซังสยามหรือมิสซังกรุงเทพซึ่งเป็นศูนย์กลางของพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยสิ่งที่สำคัญที่เป็นจุดเด่นซึ่งทางภาครัฐของรัฐบาลสยามตั้งแต่อดีตเนี่ยรับรู้ถึงบทบาทสำคัญนี้ก็คือในเชิงการศึกษาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นต้นมาเนี่ยพระสังฆราชปาเลกัวท่านได้ออกกฎระเบียบสำคัญซึ่งระบุไว้ว่าคริสตชนทุกคนเนี่ยต้องส่งลูกทั้งชายและหญิง ไปเรียนในโรงเรียนของวัดซึ่ง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับการให้การ ศึกษากับผู้หญิงในยุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่แตกต่าง จากสังคมโดยรวมในแถบบริเวณนี้นะครับทำให้การศึกษาเนี่ยนะครับเป็นจุดเด่นของมิสซังคาทอลิกในสยามเลยและมิสซังสยามเนี่ยโดยผ่านทางพระสังฆราช ชองหลุยส์เว ท่านก็ได้ร่วมมือกับ นโยบายนี้ก่อตั้งสถาบันทางการศึกษาจำนวนมากที่มีคุณภาพโดยการเชิญมิชชันนารีที่เป็นคณะนักบวชอย่างเช่นคณะเซนคาเบรียลคณะเซนต์ปอลเดอชาร์ตเนี่ยเข้ามาเพื่อดูแลโรงเรียนรวมถึงโรงพยาบาลด้วยเป็นการให้ความสำคัญต่อนโยบายทางภาครัฐ และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นครับของการทำงานที่เป็นบทบาทสำคัญ หลังจากนั้นต่อมาในสมัยของพระคุณเจ้า เลเนแปรอสเนี่ยพระคุณเจ้าเองเนี่ยได้วางรากฐานสำคัญไม่ว่าจะเป็นชุมชนวัดไม่ว่าจะเป็นการศึกษางานอภิบาลทุกอย่างในยุคสมัยประมาณ38 ปีของพระคุณเจ้าแปรอสเนี่ยมิสซังสยามมีความเจริญรุดหน้าเป็นอย่างมาก นะครับในท้ายที่สุดเนี่ยพอเข้าสู่ภายหลังยุคของสังคายนาวาติกันครั้งที่2สมเด็จพระสันตะปาปาเปาโลที่6ได้สถาปนาตั้ง ประเทศไทยขึ้นเป็นอัครสังฆมณฑลและสังฆมณฑลทำให้ บทบาทของชาวพื้นเมืองเข้ามามีบทบาทมากขึ้นมากกว่ามิชชันนารีซึ่งมีจำนวนลดน้อยถอยลงตามลำดับนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้าของพระศาสนจักรในประเทศไทย ทุกสิ่งทุกอย่างตลอดระยะเวลา 350 ปีของการก่อตั้งมิสซังสยามมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยบทบาทที่เด่นชัดและเราต้องขอบคุณก็คือเหล่าบรรดามิชชันนารีที่ได้มอบมรดกอันมีค่าให้กับสังคมไทยและในปัจจุบันก็คือบรรดาพระสงฆ์นะครับนักบวชชายหญิงและบรรดาฆราวาส ทุกคนซึ่งมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนพระศาสนจักรให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคตครับ